เลิศพงษ์ พงษ์เจริญปรีชา เป็นโรคเกาต์อันดับแรกนะครับ ปี 2547 พอปี
ค่ะ
2548 ถึง 50 ตอนนี้ก็ความดันเบาหวานมาพร้อมกันเลย
ค่ะ
พอหลังจากนั้น ไตก็เริ่มมาด้วย แต่ก็คุมไว้ตลอด
ค่ะ
มาปี 50 ถึงปี 52 ทีนี้ไตเริ่มกำเริบหนักอยู่ระหว่างระยะที่ 3 ก็มาเรื่อยๆ ทีนี้เป็นหัวใจต่อ ก็หายใจไม่สะดวกนะครับ
ค่ะ
อยู่ประมาณ 7-8 เดือน พอพักหลังมาปี 2561 ตอนนี้
ค่ะ
โรคไตมาเต็มที่ คุณหมอนัดเดือนต่อเดือน คือจะฟอกผมแล้วล่ะ
ค่ะ
ทีนี้ผมเองเป็นคนที่ ดื้อหน่อย ผมก็ไม่ฟอก ผมก็กลับมาบ้าน
หมอบอกไหมคะว่าไตระยะไหนที่หมอจะให้ฟอก
ระยะที่ 4 ที่ 5 เข้าระยะที่ 5 ครับ ฟอกแล้ว จะให้ฟอกแล้ว
ค่ะ
คือไม่มีใครดูแล ผมก็เลยไม่ฟอก นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นมาก็ได้มาเจอกับเซอร์นิติน 4 วัน
ทำไมกล้าทานคะตอนนั้น
พอภรรยาไปได้มาจากไหนไม่ทราบ
ค่ะ
นะ ผมก็กินไปเรื่อยๆนะ
ค่ะแล้วดีขึ้นยังไงชุดแรกคะ
ชุดแรกนี่รู้สึกตัวประมาณ 4 วันครับปวดหมดเลยครับ ปวดทั้งตัวเลย
แล้วคิดจะเลิกกินไหมตอนปวดนะคะ
ไม่เลิกกับผมก็ทราบดีครับ เพราะว่าถ้ามันปวดอย่างนี้แสดงว่ามันใช่แล้ว จนหมดชุดที่ 1 ชุดที่
ค่ะ
2 ก็ หมอก็นัดอีก
ค่ะ
ผมก็ไปคราวนี้ก็ ความดันก็ลดเบาหวานก็ลด
อืม
จากที่เคยเหนื่อยก็ไม่เหนื่อย
ค่ะ
นะครับทีนี้ก็ เขาก็นัด 3 เดือนครั้ง
ค่ะ
ผมก็กินหมดไป 3 ชุด 4 ชุด
ทุกวันนี้ก็สุขภาพแข็งแรงดี
ทุกวันนี้สุขภาพแข็งแรงดีมาก
ค่าเบาหวานค่าไตเป็นยังไงบ้างคะ
ทุกวันนี้ก็ปกติหมดครับ
แล้วอยากฝากอะไรกับคนที่เป็นป่วยเหมือนเราอย่างนี้ครับ
ครับก็ฝากไว้นะครับมาท่านที่เป็นเหมือนผม เช่นความดันเบาหวานเกาต์หัวใจไต นะครับ ทานเถอะครับ ผมก็ เมื่อก่อนนี้ผมก็ทานไปเยอะไอ้ยี่ห้อดังๆ ผมเอามามันก็ช่วยอะไรผมไม่ได้ มีแต่ทำให้อ้วนอย่างเดียว แต่ตัวนี้รู้สึกตัวว่ามันได้มาหมดเลยครับ สุขภาพได้ทุกอย่างเลย จนกระทั่งภรรยาผมว่าไอ้บ้ากาม <laughs> นะครับ ผมพูดตรงๆอันนี้ผมพูดแบบไม่อายเลย
อะไรก็กลับมา
นะครับกลับมาหมดเลยครับฟื้นตัวได้เร็วด้วย
ค่ะ
นะครับ3 เดือน 3 เดือนเต็มๆเนี่ย ไปไหนมาไหนสบายนะครับ เมื่อก่อนนี้ลุกก็โอยนั่งก็โอย ก็ฝากไว้นะครับไม่ได้จริงๆนะไม่ต้องไปคิดว่าแพงหรืออะไร ก่อนนี้ผมก็คิดว่าแพงเหมือนกัน แต่มันเกินคุ้มนะครับ 3-4 หมื่นนี่เกินคุ้ม แต่ถ้าเราเข้าโรงพยาบาล ก็กินของหมอก็หมอที่โรงพยาบาลก็กินยาบริษัทเหมือนกันนะครับ กินไปกินมาเดี๋ยวก็ทำให้สุขภาพเราแย่ลงนะครับ